สวัสดีค่ะวันนี้ไก่ขอแนะนำรถกระบะตัวท็อปที่ทั้งหล่อดุดันและคุ้มค่าสุดๆค่ะนี่คือรถรุ่น MG Extender Double Cab รุ่น Top Grand X เครื่อง สองพัน ซีซี เกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสี่ กระบะ สี่ ประตูสไตล์พรีเมียมดีไซน์แข็งแรง พร้อมลุยทุกเส้นทางเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี เทอร์โบขับขี่แรงเต็มพลังประหยัดน้ำมันเยี่ยมไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลดพร้อมไฟ Daytime Running Light ระบบขับเคลื่อนล้ำสมัยช่วงล่างแน่นเกาะถนนดีเยี่ยมภายในหรูหรานั่งสบายฟังก์ชันครบครันหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบเสียง รอบทิศทางพร้อมบลูทูธเบาะหนังคุณภาพสูงเบาะคนขับปรับไฟฟ้าแอร์อัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาระบบความปลอดภัยแน่นมากค่ะ ถุงลมนิรภัย หก จุด ระบบช่วยเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา พร้อมเซ็นเซอร์ถอยระบบเตือนจุดอับสายตาและเตือนรถตัดผ่านด้านท้าย คันนี้เหมาะทั้งใช้งานและขับเที่ยวครบจบในคันเดียว รถปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพใหม่ มากมือเดียวไม้แท้ พร้อมใช้งานทันทีเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามหรือทักไอดีไลน์ไก่มาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม สี่ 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 แปด ค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะไก่ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไก่ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ